มาค่ะ หัวข้อนี้นะคะครูเบญจะมาบอกเออคำศัพท์หรือว่าภาษาที่นายหน้าใช้นะคะ แล้วคุณจะได้ยินบ่อยๆเนาะสำหรับมือใหม่อาจจะงงนะคะอ่าอย่างเช่นคำแรกเลยคำแรกก็คือคำว่าเจ้าของนะคะเจ้าของหรือว่าเจ้าของทรัพย์ ตรงนี้หมายถึงเจ้าของที่ มีทรัพย์นะคะเออมีทรัพย์มีคอนโดแบบนี้นะคะ แล้วเขาปล่อยเช่าเอออันนี้คือเจ้าของเลยนะคะคำว่าเจ้าของเนี่ยจะที่เราจะได้ยินอีกนะคะก็คือคำว่า owner แบบนี้นะคะ owner แปลว่าเจ้าของนะคะ owner post อะไรประมาณนี้นะคะ อันที่สองก็คือลูกค้าหรือว่าผู้เช่านะคะ อันเนี้ยในความหมายของครูเบญเนี่ยจะคือหมายถึงผู้เช่าคือคนที่จะมาอยู่นะคะอันนี้ครูเบญจะเรียกลูกค้าเนาะเวลาที่ครูเบญสอนลูกศิษย์เนี่ยครูเบญก็จะอธิบายเสมอว่าอ่ะถ้าครูเบญพูดคำว่าเจ้าของคือเจ้าของทรัพย์นะถ้าครูเบญพูดว่าลูกค้าหมายถึงคนที่จะมาเช่าอยู่นะจะได้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราเรียกลูกค้าลูกค้าหมดเดี๋ยวมันจะงงนะคะเนาะอันนี้แบ่งแยกแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะ ไปเปิดห้องให้ลูกค้าแบบนี้เอออันนี้ก็คือลูกค้าที่จะมาเช่าอยู่นะคะ อ่าอันที่สามก็คือเอ่อคำว่าทรัพย์เออคำว่าทรัพย์ ทรัพย์มีในมือมีทรัพย์เท่าไหร่มีเคสกี่เคสอันนี้คือความหมายเดียวกันนะคะมีทรัพย์สามทรัพย์อยู่ในมือหมายถึงว่าทรัพย์ก็คือบ้านคอนโดแบบนี้นะคะอสังหาริมทรัพย์ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเนี่ยเขาเรียกว่าทรัพย์นะคะเออ สมมติว่ามีทรัพย์สามทรัพย์หรือว่าเออเนี่ยได้มาสามเคสแบบนี้เออคำว่าเคสก็คือหมายถึงทรัพย์เหมือนกันมีอยู่ได้มาสามทรัพย์ได้มาสามเคสก็คือสามห้องเออทรัพย์อันเนี้ยในในนี่คือในบริบทเดียวกันนะคะที่เขาคุยกัน เนาะอันนี้คือ คำที่จะเจอบ่อยๆนะคะเวลาที่เราทำนายหน้าอสังหาคำที่สี่อาจจะเป็นแบบการหา listing เอออ่านหา listing <laughs> คือหาทรัพย์เหมือนกันนะคะเออภาษาเนี่ยนะคะคือ listing การหาทรัพย์นะคะหรือว่าคำที่ห้าคือโซนนะการทำงานเป็นโซนโซน หรือ farming แบบนี้นะคะอันนี้คือ ในความหมายเดียวกันคือ โซนพื้นที่ทำงานทำนายหน้าอสังหาเจาะจงพื้นที่นะคะ farming เป็นเหมืองของตัวเองเป็นแหล่งการทำเงินของตัวเองแบบนี้นะคะที่เราจะได้ยินบ่อยๆนะคะแล้วก็คำว่าอะไรอีก ไหนทุกคนลองช่วยครูเบญคิดหน่อยดิอันนี้คือคิดแบบสดๆเลยนะแบบอัดคลิปแล้วก็คิดเลยว่ามันเป็นคำไหนบ้างที่เราจะได้เจอถ้าถ้าไม่เข้าใจคำศัพท์คำไหนให้พิมพ์มาเดี๋ยวครูเบญจะ ทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมนะคะอันนี้จากเท่าที่คิดออกก็ประมาณนี้นะคะที่เราจะได้เจอกันหาทรัพย์หาลูกค้าหา list หา listing ทำการตลาดอะไรประมาณนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้คุณเข้าใจในเรื่องของ คำศัพท์ในการใช้ ในการทำงานเอเจนต์เพิ่มมากขึ้นนะคะ